เดี๋ยวนี้พามาชมรีวิวการติดตั้งฟิล์มกรองแสง smarttec นะครับรุ่น Ceramic Super Black นะครับเป็นฟิล์ม นาโนเซรามิกที่กันความร้อนสูงติดตั้งใน Bmw e90 คันนี้มาชมกันครับ และนี่ก็เดี๋ยวเราตอนนี้นะครับกำลังจะตัดแบบฟิล์มกระจกบ้านด้านหลังนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเราจะกรีดฟิล์มนะครับให้อยู่บนขอบกระจกเพื่อให้เสมอกันมากที่สุดนะครับเวลาติดเข้าไปเนี่ย ฟิล์มจะอยู่ขอบเสมอจะไม่มีร่องจะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีช่องแสงระหว่างฟิล์มกับกระจกกันเลยนะครับผม ก็ถึงอันนี้ขั้นตอนนะครับเตรียมติดตั้งฟิล์มบานหน้านะครับแล้วก็จะม้วนฟิล์มนะครับพร้อมดึง liner ไปในตัวนะครับ liner นี่คือจะเป็นอีกส่วนหนึ่งในฟิล์มที่กันไว้ไม่ให้ฟิล์มเป็นรอยนะครับอันนี้คือขั้นตอนเตรียมม้วนฟิล์มเพื่อจะไปติดตั้งด้านในนะครับผมและนี่คือขั้นตอนสำคัญอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับสำหรับการติดฟิล์มบานหน้าเราจะต้องวางแผ่นฟิล์มนะครับให้พอดีกับกระจกนะครับแล้วก็อันนี้คือขั้นตอนการรีดฟิล์มเราจะค่อยๆรีดนะครับจนน้ำออกหมดจากฟิล์มนะครับเพื่อไม่ให้เห็นฟองอากาศหรือไม่ให้เห็นคราบน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญมากจะต้องค่อยๆทำนะครับไม่งั้นจะเกิดฟองอากาศได้นะครับและทีมงานต้องใช้ทีมงานที่เฉพาะทางเท่านั้นนะครับผม ขั้นตอนแรกที่เราทำนะครับเราจะตัดฟิล์มออกมาแบ่งตามกระจกที่เราได้วัดไว้นะครับทั้งฟิล์มหน้าฟิล์มกระจกข้างและฟิล์มบานหลังนะครับซึ่งจะแบ่งม้วนออกมาแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่คือขั้นตอน1เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนที่2กันสำหรับขั้นตอนที่2นะครับเราก็จะทำการตัดแบบฟิล์มนะครับให้เข้ากับพอดีกับกระจกด้านหลังนะครับใบคัตเตอร์ที่เราใช้จะเป็นใบคัตเตอร์สำหรับงานตัดฟิล์มโดยเฉพาะซึ่งใบแบบนี้จะไม่ทำให้กระจกเป็นรอยนะครับผม ตัดเข้ารูปแบบฟิล์มตามโค้งกระจกให้เป๊ะเพื่อเตรียมฟิล์มนำไปติดตั้งด้านในนะครับนี่คือขั้นตอนที่2ครับผมสำหรับขั้นตอนที่3นะครับอันนี้จะเป็นขั้นตอนการเป่าฟิล์มเราจะปรับฟิล์มนะครับเพื่อให้ฟิล์มเนี่ยลงโค้งแนบกับกระจกนะครับเวลาติดตั้งด้านในเนี่ยจะติดตั้งได้ดีกว่านะครับฟิล์มจะลงผิวกระจกได้ดีและเรียบนั่นเองนะครับจะไม่มีฟองอากาศนะครับเพราะนั้นขั้นตอนนี้สำคัญมากตอนจะเป่าฟิล์มนะครับต้องห้ามร้อนเกินไปและห้ามเย็นเกินไปอุณหภูมิในการเป่าฟิล์มจะต้องเรียบลงเสมอกันนะครับจะไม่ใช้ความร้อนมากเกินนะครับนี่การเป่าฟิล์มเพื่อให้ฟิล์มเรียบลงเป็นแผ่นเดียวกับกระจกเลยนะครับผมซึ่งในระยะนี้นะครับเราก็จะเป่าฟิล์มเรื่อยๆตอนนี้เห็นไหมครับว่าฟิล์มเนี่ยครึ่งล่างนี่เรียบหมดแล้วนะครับเหลือครึ่งบนเราจะเป่าให้เรียบสนิทแนบกับกระจกเลยนะครับเพื่อเวลาติดฟิล์มกรองแสงด้านในเนี่ยจะได้ติดตั้งง่ายและที่สำคัญจะไม่มีเม็ดฟองอากาศด้วยครับผม